แสงตะวันยามเช้า เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน ว้าว นกเต็มเลยค่ะ <laughs> นกบินผ่าน นกเขาก็ ท้องฟ้าก็สวย แสงตะวันก็สวย สวยบ้านเนี่ยแหละค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เช้ามา ท้องฟ้าโล่ง แจ่มใสเบิกบาน มีความสุขค่ะทุกท่านกับธรรมชาติ ขอให้มีความบ้านเนี่ยแหละค่ะ เช้าแจ่มใสค่ะ บรรยากาศ หลังฝนตก เมื่อคืน รอบตัวอยู่กับธรรมชาตินะคะ รอบตัวเรา เห็นนกอยู่ตัวหนึ่ง แสงสีทอง สวยงามจังเลย นกเยอะแยะเลย โอ้ ธรรมชาติสวยงามจังเลยค่ะ แสงตะวัน ยามเช้า เช้า แสงตะวัน ช่างสวยงามเหลือเกิน ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เช้ามา ท้องฟ้าโล่ง อากาศดีจังเลย เช้าขึ้น อากาศดีจังเลย สุขนะคะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ แค่นี้ละค่ะ ที่รับชมคลิป วันนี้ดูท้องฟ้ายามเช้า แสงตะวันท้องฟ้าก็สวย แสงตะวันก็สวย สวย เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกท่าน เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน สวยทุกอย่างเลย เสียงนกก็ไพเราะ ยามเช้า ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เช้ามา ท้องฟ้าโล่ง ว้าว นกเต็มเลยค่ะ <laughs> นกบินผ่าน นกเขาก็สวยทุกอย่างเลย เสียงนกก็ไพเราะ ยามเช้ามาก็ได้ยินเสียงธรรมชาติค่ะ เสียงนก จิบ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  อยู่ตรงหน้าแจ่มใสมากเลย เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน วันนี้ดูท้องฟ้ายามเช้า แสงตะวัน เช้าแจ่มใสค่ะ บรรยากาศ หลังฝนตก เมื่อคืน วันนี้ดูท้องฟ้ายามเช้า แสงตะวัน นก เกาะอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักจังเลย เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกท่าน ว้าว นกเต็มเลยค่ะ <laughs> นกบินผ่าน นกเขาก็ บ้านเนี่ยแหละค่ะ อากาศดีจังเลย เช้าขึ้นฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติค่ะทุกท่าน นก เกาะอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักจังเลย เนี่ยค่ะ นกเขา เขากำลังขันอยู่ ช่างไพเราะเหลือเกิน แสงตะวันยามเช้า ท้องฟ้าก็สวย แสงตะวันก็สวย สวย สดชื่นแจ่มใส สวยงามจังเลยค่ะ เป็นปุยนุ่นสีขาว ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ ยาม ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เช้ามา ท้องฟ้าโล่ง สวยทุกอย่างเลย เสียงนกก็ไพเราะ ยามเช้า อากาศดีจังเลย เช้าขึ้น วันนี้ดูท้องฟ้ายามเช้า แสงตะวันเช้า แสงตะวัน ช่างสวยงามเหลือเกิน แจ่มใสมากเลย ว้าว นกเต็มเลยค่ะ <laughs> นกบินผ่าน นกเขาก็ ท้องฟ้า ก้อนเมฆ อากาศดีจังเลย ออกมาดูนกบินนะคะ แสงสีทอง สวยงามจังเลย นกเยอะแยะเลย โอ้ สวยทุกอย่างเลย เสียงนกก็ไพเราะ ยามเช้า แจ่มใสมากเลย เช้าแจ่มใสค่ะ บรรยากาศ หลังฝนตก เมื่อคืน นกเกาะอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักจังเลย อากาศดีจังเลย ว้าว นกเต็มเลยค่ะ <laughs> นกบินผ่าน นกเขาก็ แสงตะวันยามเช้า อากาศดีจังเลย ออกมาดูนกบินนะคะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เช้ามา ท้องฟ้าโล่ง สวยทุกอย่างเลย เสียงนกก็ไพเราะ ยามเช้า อากาศดีจังเลย